เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง FAIR TECH นะครับ วันนี้อยู่ในเกม MotoGP20 นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเป็น Brad Binder นะครับ ในทีม KTM Factory นะครับ KTM โรงงานนั่นเองนะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยนักแข่งคนนี้ก็มีคนขอมานะครับ แต่ก็ผมอยากที่จะเอามาเล่นแล้วก็นำเสนอด้วย จริงๆต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ส่งคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากให้เล่นเป็นคนนู้นคนนี้นะครับ ก็ผมจะหยิบมาเล่นทุกคนแหละใน MotoGP เนี่ยผมจะหยิบมาเล่นนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เรียงกันนะว่าใครที่ขอมาก่อนได้ก่อน ใครที่ขอมาทีหลังได้ทีหลังนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าผมเนี่ยขอผมมาแล้วเนี่ยผมเนี่ยมีเนื้อหาอะไรที่จะพูดเกี่ยวกับนักแข่งคนนี้นะครับ ผมก็จะหยิบออกมาก่อนนะครับ โดย Brad Binder เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ก็เลยเอามาเล่นในคลิปนี้นะครับ สำหรับนักแข่งนะครับ สัญชาติแอฟริกาใต้นะ แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นคนผิวสีนะครับ Brad Binder ไป เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย
Just a few moments to go and the
วันนี้เราอยู่ที่สนามคาตาลันยานะครับ วันนี้เรา qualify มาออกอันดับที่ 9 AI ระดับ 90% นะครับ โห แจ็คมิลเลอร์นี่ไปเร็วมาก อุ้ย ชนแจ็คมิลเลอร์ครับ และเบียดควาตาราโลครับ เมื่อกี้ โอ้ย โมบิเดลี่เกือบครับ เรียบร้อยละ ช่วงแรกนี่จะออกันนิดนึงนะครับ มาร์คมาเกตออกดีครับ ยังคงอยู่อันดับที่ 1 อยู่ ตามมาด้วยเดวิซิโอโซนะครับ และตอนนี้ครับ จังหวะนี้กำลังจะขึ้น เขาคัตโลครับ ขึ้นได้ไหม ยังไม่ได้นะครับ อุ้ย เกือบแปะกัน จังหวะนี้ครับ ต้องขึ้นได้แล้วนะครับ อย่าชนลอสซี่ก็พอนะครับ <laughs> โอเคครับ เดินคันเร่งต่อ เรื่องของแรงเครื่อง เรื่องของการควบคุมก็ยังคงเป็นรอง ทีมโรงงานหลายๆทีมนะครับ ว่า KTM เนี่ยก็เป็นทีมน้องใหม่สุดใน MotoGP เลยนะครับ ทำมาหลังเขาสุดเลย ลงแข่งจริงจังครั้งแรกใน MotoGP ก็เมื่อปี 2017 นะครับ ปีนี้ก็เข้าปีที่ 4 แล้ว โห หลุดเลย เคยมีโพเดียมแรกที่สนามบาเลนเซียนะครับ ในปี 2018 โดยโพเอสปาโลนะครับ สนามนั้นเป็นสนามที่ ฝนตกนะครับ แล้วก็มีรถแข่งเนี่ยล้มกันเยอะมากพอสมควรเลยนะครับ ไม่รู้ว่าฟลุกหรือเปล่านะครับสำหรับ KTM จริงๆแล้วตัว โพเอสปากาโลนี่เขาก็ล้มเหมือนกันนะ แต่เนื่องจากตีธงแดงแล้วก็สามารถเอารถมาซ่อมได้นะครับ ก็เลย ทำให้แข่งขันได้นะครับ เป็นเพราะลอสซี่ล้มด้วยแหละในสนามนั้น โพเอสปากาโลเลยมีโพเดียมนะครับ ก็ลองไปย้อนดูกันได้นะบาเลนเซียปี 2018 นะครับ ตอนนี้ปิดควอตาโลก่อนกำลังจะขึ้นมานะครับปิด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 ลอสซี่ครับ เจอแต่ตัวเต็งๆนะครับยามาฮ่า โอเค เราต้องโฟกัสโค้ง10มากกว่านี้ครับโค้ง10เมื่อกี้หลุดไปเยอะเลย คาตาลันก็เป็นสนามที่มีการแข่งขันทั้ง MotoGP แล้วก็ F1 นะครับ แต่ว่าผมลองเล่นใน F1 แล้วก็เล่นค่อนข้างยากอยู่นะ มันจะมีจุดที่ รถชอบหลุดอะรถชอบที่จะ หลุดโค้งเนี่ย จะเป็นช่วง โค้งขึ้นเนินน่ะ ช่วงประมาณโค้ง11อะ ผมจะหลุดช่วงนั้น นี่โค้ง10โค้ง10บานอีกแล้ว <laughs> บานตลอดเลย เนี่ยช่วงนี้ของ F1 เนี่ยผมจะ ชอบหลุดออกไปทางซ้าย มันเอาไม่อยู่จริงๆครับ สนามซ้ำกับ MotoGP ก็มีเยอะอยู่นะครับสำหรับ F1 นะครับ จะมีเป็น Silverstone นะครับ Austin แล้วก็ คาตาลันยานะครับ Red Bull Ring มาร์คมาเกสนะครับ ยังคงอยู่อันดับหนึ่งอยู่ ข้างหลังเราเป็นลอสซี่นะครับ ตอนนี้มาเกสทิ้งโดวิซิโอโซไปค่อนข้างไกลแล้วนะครับ ตอนนี้ gap ของ ระหว่างมาเกสแล้วก็โดวิแล้วก็เราเนี่ยก็มีเยอะอยู่นะ รวมถึงลอสซี่ด้วย คือกลุ่มหน้าที่ขี่กันไม่ค่อยเป็นกลุ่มเท่าไหร่ 1 2 3 4 เนี่ย แต่หลังลอสซี่นี่พลึบเลยนะ ควาตาราโลเมื่อกี้ที่ขึ้นมาอยู่ โมบิเดลี่นะครับ แก๊งยามาฮ่า เดวิซิโอโซครับ ไม่รู้ว่าจะไล่ถึงหรือเปล่า แต่คงไม่ถึงมาเกสแน่นอน มาเกสใน MotoGP 20 นี่ค่อนข้างที่จะ overpower นิดนึง สไตล์ของเครื่องยนต์หรือว่าอะไรเงี้ยก็เหมือนที่จะ ได้รับ แรงบันดาลใจมาจาก Honda นะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ก็ ถ้าเกิดว่าอยากที่จะประสบความสำเร็จอะ เราจะลอกใครแล้วก็คงลอก Honda นะ เพราะ Honda เขาเป็นแชมป์อยู่ อันนี้คือในความคิดผมนะ อย่างเวลาเราจะลอกการบ้านเพื่อนเงี้ย เราก็คงจะไปลอกคนที่เขาเก่งๆละมั้ง แต่ก็ คือมีความใกล้เคียงนะ ในสไตล์ของเครื่องยนต์ แต่ว่าในส่วนของผลงานนี่ก็ต้องรอดูกันยาวๆนะครับว่า จะพูดว่าเขารถไม่ดีก็ เขาเพิ่งมาใหม่อ่ะ ให้เวลาเขาหน่อยนะครับ อนาคตอาจจะดีก็ได้นะครับสำหรับ KTM เนาะ จบที่ 3 นะ ครับ
While the riders enjoy the acclaim of the fans on their victory lap, let's take a look at the final ranking.
ไม่ทันมาร์คมาเกส จริงๆ ไปยาวเลยนะครับ
Third place is good for the team's morale. 16 points more in the ranking, and the knowledge that the rider bike unit is extremely competitive.
ค่อนข้างเหนื่อยนะ ใช้ KTM แรงเครื่องด้วยแล้วก็การ control ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาเล่นเป็นนักแข่งใหม่ในรุ่น MotoGP นะครับ Brad Binder คนนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ เป็นรองแชมป์ Moto2 มานะครับ ในปีที่แล้ว
Here are the stars of the day enjoying a round of applause from the team and fans.
ฉากรับรางวัลนะครับ
Everyone gave it their all today.
อัลเบอร์โตพูอิก
You can't deny that these riders were on another level.
แบดบิ นเดอร์นะครับ ในเกมถือว่าทำหน้าตามาเหมือนเลย Honda นะครับ Ducati แล้วก็ KTM โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ วันนี้มาเป็นคลิปสั้นๆอีกแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ไปละ